ใช้แล้วเห็นความแตกต่างเลยนำมาเล่าสู่กันฟัง อยู่ที่ใครจะเลือกใช้นะคะ
หยุด ก่อนที่คุณจะเสียเงินหลักหมื่นจ้างนักแสดง หรือใช้เวลาหลายชั่วโมงตัดต่อวิดีโอ อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณสามารถเอารูปภาพธรรมดา แปลงเป็นวิดีโอ แล้วทำให้พูดเหมือนจริงได้ในแค่ไม่กี่ขั้นตอน
วันนี้เราจะมาเจาะลึก Kling AI และกระบวนการ 2 ขั้นตอนจากรูปเป็นวิดีโอ และทำเป็น Lip Sync ที่ทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นตัวละครพูดได้จริง พร้อมไหม
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้กับ AI อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะสามารถทำเป็น Lip Sync นะครับได้อย่างสุดยอดเลยนะครับนั่นก็คือ Kling AI นะครับซึ่ง Kling AI นะครับก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังดังนะครับมาจากประเทศจีนนะครับ สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับก็ประกอบด้วยนะครับการสมัครเข้าใช้งาน Kling AI นะครับ การเปรียบเทียบแผนการใช้แบบฟรีและก็แบบ Pro นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้การทำเสียง AI จาก Botnoi Voice นะครับและก็จะมีการสร้างภาพให้เป็นวิดีโอ และก็นำวิดีโอที่สร้างแล้วมาทำ lip sync ต่อนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ ผมจะพาเริ่มตั้งแต่สมัครเข้าใช้งานเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการเข้าใช้นะครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็เข้าที่ Google นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์นะครับคำว่า Kling AI นะครับ Kling AI นะครับแอปนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไป ใช้งานที่ Kling AI นะครับ เมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับ นี่กำลังจะเข้าสู่ ฟีเจอร์ของ Kling AI นะครับ ก็กดที่ Create นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะโชว์หน้าตาของ Kling AI มาให้เรานะครับ เราก็กดนะครับ Sign in นะครับล็อกเข้าไปใช้งานผ่าน Google นะครับ แล้วก็เลือกบัญชี Google ของเรานะครับ เลือกบัญชี Gmail ของเรานะครับ เข้าไปใช้งาน นะครับเราใช้งานเสร็จปั๊บเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ ก็เป็นการเข้าใช้ ทั่วๆไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะ เข้ามาสู่หน้าของ Kling AI ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราเห็นว่ามันจะโชว์เครดิตให้เรานะครับ อันนี้เป็นแผนแบบฟรีอยู่นะครับ มันจะโชว์เครดิตให้เรา ตอนนี้ก็จะมี 166 เครดิตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การสร้างนะครับวิดีโอ generator นะครับ ก็คือการสร้างภาพนิ่งให้เป็นวิดีโอ แล้วก็นำวิดีโอนะครับมาทำเป็น lip sync นะครับ อันนี้คือวันนี้ที่เราจะใช้งานกันนะครับ เราจะใช้2ฟีเจอร์นี้นะครับ ทีนี้เราไปดูแผนต่อไปเลยนะครับ ครับเราก็จะมาดูแผนในการใช้งานของ Kling AI นะครับ ซึ่งแผนการใช้งานของ Kling AI นะครับ เมื่อเราสมัคร Account แล้วก็ Gmail เข้ามาแล้วนะครับ อีเมลเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกแผนในการใช้งานได้นะครับ เริ่มต้นจากแผนแบบฟรีก่อนนะครับ แบบฟรีก็คือแบบ Basic นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราก็จะมีฟีเจอร์พื้นฐานให้เราใช้นะครับ แต่ว่า ความเร็วในการสร้างวิดีโอมันก็จะช้าหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเราได้วิดีโอออกไปนะครับ ก็จะติดลายน้ำของ Kling AI ไปด้วยนะครับ แล้วก็แบบที่2นะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบ Standard นะครับ เมื่อเราลองทดลองใช้ก่อนนะครับ เราพอเป็นแล้วชำนาญแล้วนะครับ เราสามารถที่จะอัพนะครับมาเป็น Standard ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 6.99 นะครับ ดอลลาร์ต่อ 1 เดือนนะครับ แล้วเดือนต่อไปก็จะเป็น 8.8 นะครับ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เราจะได้เครดิตทั้งหมด 660 เครดิตต่อเดือนนะครับ อัตราส่วนก็คือ 100 เครดิต เราจะจ่ายเงินอยู่ที่ 1.06 นะครับ ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้จะสร้างวิดีโอได้เร็วขึ้นนะครับ แบบ fast ได้เร็วขึ้นนะครับ และเราสามารถที่จะเอาลายน้ำของ Kling AI ออกได้ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบ Standard นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าใครที่จะใช้เพิ่มขึ้นก็มาอยู่ที่แบบ Pro นะครับ ซึ่งแบบ Pro นี้ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 25.99 นะครับ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เดือนแรกนะครับ แล้วเดือนต่อไปก็จะเป็น 32.56 นะครับ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เราจะได้เครดิตทั้งหมด 3,000 เครดิตนะครับ ซึ่งอัตราส่วนในการใช้ 100 เครดิต เราจะจ่ายเงินอยู่ที่ 0.87 นะครับ ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะสร้างวิดีโอแบบเร็วได้เหมือนกันนะครับ แบบเร็ว แล้วก็สามารถลบลายน้ำออกได้เหมือนกับ Standard นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองใช้เยอะใช้มากนะครับ เราก็มาแบบพรีเมียม ก็ต้องบอกว่าเครดิตเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะเยอะด้วยนะครับ ก็ 64.99 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ก็ราคาเท่าไหร่ก็ลองคูณด้วย 35 เข้าไปประมาณ 35 บาทนะครับ อันนั้นก็คือราคาเงินไทยนะครับ แต่แนะนำว่าเบื้องต้นนะครับ เรามาใช้แบบ Basic ก่อนนะครับ เพราะ Basic เราก็มีเครดิตให้อยู่ที่ 166 เครดิตนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งอย่างตอนนี้นะครับผมก็ใช้แบบ Standard แล้วก็แบบ Basic คู่กันนะครับ เพราะผมใช้ อีเมลหลายตัวนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้ฟรีได้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับผมจะพามาใช้Botnoi Voice นะครับในการสร้างเสียงจาก AI นะครับ ซึ่งผมจะ เข้าล็อกอินนะครับผ่าน Gmail นะครับเข้ามาใช้นะครับ Botnoi Voice เนี่ยเป็น AI ของคนไทยนะครับ ที่มีเสียงให้เลือกหลากหลายนะครับเมื่อเราล็อกอินผ่าน Gmail เข้ามานะครับ เราก็จะมาเจอหน้าตาของ Botnoi Voice แบบนี้นะครับ เราก็มาคลิกที่เพิ่มประโยคนะครับ พอเพิ่มประโยคเสร็จปั๊บมันก็จะมีช่องว่างให้เราวางเทคนะครับ เราก็วางเทคของเราลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกนะครับว่า เราต้องการใช้เสียง AI นะครับ ไหนที่จะมาทำเป็นเสียงบรรยายของเรานะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ มีเสียงให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ใน Botnoi Voice นะครับ ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็คลิกที่ใช้เสียงนี้นะครับ พอเราเลือกเสร็จปั๊บนะครับ เสียง ต้นฉบับมันก็ไม่อยู่หน้าเทคของเรานะครับ ทีนี้เทคของเรานะครับ เราฟังดูนะครับว่าเทคตัวนี้นะครับ มันใช้ได้หรือยังนะครับ เราก็คลิกที่สร้าง นะครับ ลองฟังดูนะครับ คือการคลิกสร้างเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ดาวน์โหลดนะครับ เราจะยังไม่เสีย point นะครับ หรือยังไม่เสียเงินนั่นแหละนะครับ มันก็จะมีให้เรานะครับ ฟังก่อนนะครับ จริงๆแล้วมี point ฟรีให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะแยกเทคนะครับ ออกเป็นทั้งหมด3เทคนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำ lip sync นะครับ มันจะง่ายนะครับ เพราะเวลามัน จำกัดของวิดีโอที่เราจะสร้างจาก Kling AI นะครับ เมื่อเราได้เสร็จปั๊บเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเสีย point ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเราก็จะไม่เสีย point นะครับ เมื่อเราได้เสียงที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำเสียงทีนี้นะครับ ไปทำ lip sync กับ Kling ต่อไปครับ นะครับครับต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาทำเป็น lip sync กันนะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ all to นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเลือกเป็น lip sync นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ lip sync นะครับ เมื่อเลือกมาเสร็จปั๊บนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาอัปโหลด ภาพของเรานะครับ ซึ่งผมเตรียมภาพไว้ นะครับ เตรียมภาพไว้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็จะเลือกวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกวิดีโอตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ อัปโหลดเข้ามาก่อนนะครับ อัปโหลดวิดีโอตัวนี้เข้ามานะครับ หรือเราจะมาเลือกคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เลือกคลิก lip sync ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราอัปโหลดเข้ามาแล้ว หรือเราสร้างวิดีโอแล้วนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้เป็น lip sync เลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเป็นการอัปโหลดเข้ามาให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเมื่ออัปโหลดเข้ามาเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการอัปโหลดนะครับ audio นะครับ audio ตัวนี้ผมจะเอาโหลดเป็นไฟล์เสียงนะครับ ที่ผม ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ไฟล์เสียงนะครับ ก็จะอยู่ซาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกเข้ามานะครับ พอเลือกเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้คือเสียงที่เราจะใช้ในการตัด ต่อ
Kling AI เป็น AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด
นี่อันนี้นะครับที่เราจะเอานะครับ ถ้าเราดูแล้วว่าเราเอาเสียงตรงนี้นะครับ เราก็
Kling AI เป็น AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด
กด confirm ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเสียงมันยาวนะครับ เขาก็จะให้เราตัดออกบางส่วนนะครับ เราก็ต้อง confirm ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ตัวนี้เสร็จปั๊บนะครับ generate เมื่อสร้างปั๊บเนี่ยเราจะเสียเครดิตไป 5 เครดิตนะครับ ตัวนี้ นะครับเราก็มาคลิก เลือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้มันจะสร้างมันใช้เวลาในการสร้างตัวนี้คือ7นาทีนะครับอันนี้คือ7นาที นะครับก็เวลาก็ใช้นานอยู่นะครับนานกว่ารันเวย์นะครับ อันนี้เป็นแบบเสียตังค์นะครับอันนี้เป็นแบบเสียตังค์เดี๋ยวผมจะลองพาไปทำแบบ นะครับ แบบฟรีดูนะครับว่า มันจะสร้าง lip sync ได้ด้วยไหมนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับตอนนี้รอประมาณ7นาทีนะครับให้มันสร้างเสียงนะครับ ตอนนี้นะครับก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ลองฟังดูนะครับ
AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด Kling AI เป็น AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด Kling AI เป็น AI
ตอนนี้นะครับ ถ้าเราได้เสร็จปั๊บนะครับเราก็
Video Generator
ดาวน์โหลดตัวนี้ครับซึ่งเห็นว่าดาวน์โหลดตัวนี้มันจะมีนะครับให้เลือกดาวน์โหลดเป็นแบบ VIP นะครับถ้า VIP นี่ก็คือจะไม่มีลายน้ำคือตัวนี้นะครับลายน้ำตัวนี้จะหายไปนะครับ
จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด Kling
แต่ถ้าหากว่าเราเลือกมาตัวนี้ปั๊บมันจะเป็น มีลายน้ำติดนะครับ
AI
อันนี้ผมจะเอาแบบ VIP นะครับก็ ดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ นะครับตรงนี้นะครับดาวน์โหลดเห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์ที่ดาวน์โหลด
Kling AI เป็น AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิด
เห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่มีลายน้ำติดนะครับ อันนี้มันจะไม่มีลายน้ำติดนะครับอันนี้คือแบบเสียตังค์นะครับแบบเสียตังค์ทีนี้ผมจะลองไปทำแบบฟรีดูนะครับทีนี้จะพาไปทำแบบฟรีดูนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็จะพามาทำ lip sync นะครับแบบฟรีดูนะครับทีนี้นะครับก็มาเลือกที่ lip sync นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็มา อัพวิดีโอเข้าไปก่อนนะครับ อัพวิดีโอเข้าไปก่อนนะครับ วิดีโอนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาวิดีโอตัวนี้นะครับเอาวิดีโอตัวนี้นะครับ เอาวิดีโอตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมจะเลือกวิดีโอตัวนี้เข้ามานะครับ ตอนนี้วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาอัปโหลดเสียงนะครับ อัปโหลดเสียงแล้วก็ไปเลือกเสียงนะครับ แล้วก็เลือกเสียงเข้ามานะครับ เสียงผมอยู่นี่นะครับ ผมจะเลือกเสียงนี้นะครับ ก็อัปโหลดเสียงขึ้นมานะครับ 10 เครดิตนะครับ10 เครดิตนะครับแต่เรามีฟรีอยู่นะครับตอนนี้เรามีฟรีอยู่166 เครดิตนะครับ ทีนี้ผมก็จะกด สร้างนะครับ พอกดสร้างตัวนี้นะครับมันจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาทีก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เร็วอยู่นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก เมื่อกี้นะครับที่ผมทำ5 วินาทีมันใช้7นะครับอันนั้นแบบเสียตังค์นะครับอันนี้แบบนะครับแบบฟรีมันใช้เวลา10ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากนะครับที่ผมดูประมาณ3 ชั่วโมงที่มันขึ้นมานะครับผมก็เลยไม่ได้สร้างให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ1 นาทีนะครับ1 นาทีรอก่อนนะครับ เมื่อกี้เราใช้ไปนะครับตอนนี้มันก็เหลือ156นะครับเครดิตเหลือ156นะครับ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วเราลองมา ฟังดูนะครับ
เจาะลึก Kling AI และกระบวนการ 2 ขั้นตอนจากรูปเป็นวิดีโอ และทำเป็น Lip Sync ที่ทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นตัวละครพูดได้จริง พร้อมไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึก Kling AI และกระบวนการ 2 ขั้นตอนจากรูปเป็นวิดีโอ และทำเป็น Lip Sync ที่ทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นตัวละครพูดได้จริง พร้อมไหม
ทีนี้เราจะมาดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับดาวน์โหลด นะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ลองดูว่าถ้าเราคลิกเป็น VIP แล้วมันจะ ยังมีลายน้ำไหมนะครับ แล้วก็คลิก เลือกนะครับดาวน์โหลด
วันนี้เราจะมาเจาะลึก Kling AI และกระบวนการ 2 ขั้นตอนจากรูปเป็นวิดีโอ
เห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยลายน้ำมันยังมีติดมาอยู่นะครับ
และทำเป็น Lip Sync ที่ทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นตัวละครพูดได้จริง
ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็น VIP นะครับมันก็มีลายน้ำมาติดอยู่นะครับอันนี้คือ
พร้อมไหม
เมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ
Kling AI เป็น AI Video Generator จากจีนที่กำลังฮิตระเบิดแข่งขันกับ Runway AI จุดเด่นแปลงรูปเป็นวิดีโอ lip sync ในระบบเดียว
ครับและนี่ก็คือ5ขั้นตอนในการใช้ Kling AI ทำ Lip Sync นะครับก็คือการสมัครสมาชิกนะครับการเลือกแผนที่เหมาะสมนะครับการใช้เสียง AI จาก Botnoi Voice นะครับแปลงรูปให้เป็นวิดีโอ แล้วก็ขั้นตอนการทำ Lip Sync นะครับจากรูปธรรมดานะครับวิดีโอพูดได้ นะครับเจ๋งไหมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและสำหรับในเรื่องของคลิป Botnoi Voice นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ท้ายนี้นะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ